สำบายดีพี่น้องป้าดน้องไป
คุณนายติ๊ก
จะจากกันไป
ฟังน้องไปแน่
ใจแทบสิ้นจากไปครอง
เพลงถนัดเพลง
น้อง
ศี
ถนัดทั้งแหล่บ่
ล เป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็น
เอาเพลงทางโคราช จากสอนเป็นบอกเล่า
ทุกวันจำต้องจากกัน
น้องก็เว้าเล่าอยู่
ไปแสนไกลไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ญาติโย
บอกเลยว่าปลายแคนสอง นะครับ ภาษาไทยขออนุญาต
ม
เริ่มที่แสกด้วยครับพี่น้องขออนุญาตช่องไหนก็ติดตามนะครับ
ที่เลื่อมใส ต้องมาพัดภาคนะพอนาคจากไปสุดแสนอะไรหัวใจผูกพันสงสารพ่อนาค
ป้าด คนชิงลุก
สุดยอดอีหลีค่ะหนูเห็นขึ้นหนองบ่ได้เลย
น้องไปแลนาค
สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากหน้าวันวาน
เอาผมก็หลงอ่านพี่น้องขอโทษ เก่งทุกวันนี้เก่งมากชื่นชมลูก
ยามเจ็บป่วยนะใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉัน
เป็นแต่ละตัวแต่ละ
ตลอดมา
โอนให้น้องปาย 500 บาทค่ะ
ตอนนี้ไป แล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่
500 คะแนน
500 คะแนน
ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกามองหาไม่มีแอบมองหน้าคลา
เอาว่ากันไปเสีย
เพลง
ป้าด
พี่น้อง เพลงได้ไหม
มวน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 
คนละบอก
คนชิงลุกเลย
ใส่
แอบมองหน้าปลา
ใส่ทีมงานเขา
น้ำตาตก
แต่น้องไปร้องเพลงหยังได้แน่
ขอ ให้มีโช คมีราศี
แต่ไม่ลิขสิทธิ์เด้
เราเคยคบกัน
อยากฟังอยากเพลง
นะมานาที
เจ้ากับตอน
เพลงหยังอ่ะ
นับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลขอเตือนสักนิด
อ่ะเดี๋ยวแน่พี่ตื่น
สักกิดสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้
ค่ะ ครับส่วน นางเอกให้ผมมาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พอดีเพิ่น
ไล่ติ๊กต็อก
คุณใจน่ารัก
คิดถึงคนเก่า
คนละแบบสาวน้อย
ที่เรามั่นหมายศึกมาเมื่อไรแล้วจะให้
คนละแบบครับผมพี่น้อง
รางวัล
ร่วมสนับสนุนโอนแล้วจ้าภาษาแม่มุกดา พี่มุกดาพี่มุกดา ร่วมสนับสนุน
ร่วมสนับสนุนเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวผมจะบอก น้องปลายเสียงดีมากลูก สวัสดีครับพี่มุกดาครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดปรบมือปรบมือ
ขอผู้ชายคนแรกหน่อยค่ะพ่อ
ตบมือตบมือพี่น้องตบมือ
นี่ครับพี่น้อง
ชายคนแรก
อาจารย์อำนวยบอกว่าน้อง
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนด้วยนะคะ
ต่อไปเพลงน้องส้มป๊อก
มีคนโอนเข้ามานะคะ500คะแนนนะคะให้กับน้องปายนะคะ
คะแน น
เสื้
ขอบคุณมากๆเลย
อขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากน้องปลายชูใจหายดียังป่วยเสียงมาแล้ว
FC โอนมาให้น้องไป 500 คะแน น
ขอตบไผ่ด้วยไหม
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
พี่มุกดาโอนให้100 คะแนน
เพลงหยังลูก
พี่มุกดาแจ้งไปทางอีกช่องหนึ่งเลยนะคะ โอนให้น้องๆมันบ้างค่ะเดี๋ยวแจ้งไปทางอีกช่องหนึ่งเลยนะคะ
ลิขสิทธิ์วันนี้
โอนไปทางไหนเอ่ย
ผู้ชายคนแรก
ปันปันบ่มีเงินส่ง
ไปกันเด้อ ไปก่อน กลับกันเด้อค่ะ กลับกันเด้อค่ะ ป้าเฒ่าลิขสิทธิ์ ป้าเฮา
อ่ะก็ บ่ติดดิ
แฮนอิหยังก็แล่นาค ว่าติดดอกติ เพราะว่าถามอาจารย์อยู่
รถไฟ เขาเป็นใครเขาทำไมไปอย่างนั้นทำไม
อาจารย์ว่าบ่ติด
แม่น แล่นาคของหั่น อ้ำหน่วย <laughs> โอ้ยเพลงนี้คิดฮอดอีหลาวะเนาะ คิดฮอดอุ๋งอิ๋งว่ะเพลงนี้พี่น้องผู้ชายคนแรก อุ๋งอิ๋งร้องม่วนแฮงเด้ยูโร พี่อุ๋งอิ๋งร้องม่วนม่วนเด้เพลงผู้ชายคนแรก โอ้ยคิดฮอดบรรยากาศมื้อคืนให้เนาะพ่อใหญ่
เสี่ยวเสี่ยวอีหลี
อุ๋งอิ๋งมื้อคืนเออ ม่วน ทั้งม่วนทั้งคิดฮอด ส่งอุ๋งอิ๋งขึ้นรถมื้อคืน ส่งกรุงลุงกทมพี่น้อง
นะ
<laughs> ทางนี้ก็กินข้าว
สวัสดีครั้
โอ ยพ่อพระเอกสอง
บ
พระเอกอีกแล้ว
ร้องพระเอกอีกแล้ว
จอบดี ดีพระเอกสองพระเอก
มันโมเมนต์จอบแม่มันโมเมนต์จอบอันบริเวณนี่ที่ตีขอบไปในสี่เหลี่ยมหมู่
ไอ้ยังกินแม่
บ้านหลังนี่น่ะ บ้านหลังนี่น่ะ
เจ้าอ่อนความมา
แซ่บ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 
นะแม่ ที่เว้าสู่ฟัง
ว่า
บริเวณบ้านหลังนี่เนี่ย บ่นับอยู่อันบ่นับอยู่โดมเด้ ขีดเส้นไว้ในนี่ละ
ขีดเส้นไว้เลยบ่
แม่น
แม่
บ่ต่ำกว่าหมื่น
ไว้
คันผู้ใดมาตายบ่มีผู้ใดก็สร้างไทยเอาเสาเฮือนนี่ล่ะแต่กี้เสาโดมกับล้อรถมันบ่ คู่มือนี่เสาเฮือนกับมาหินอ่อนเฮานี่ล่ะ
เออ
มาไทยเอาโลดแม่นบอดบ่อยู่กับมาไทยเอาโลดนี่แต่เบิ่งโลกข่อยลงไปนี่
ไม่ว่าแม่นพระเอก ว่าแม่นพระเอกเข็มจองไว้แล้วว่าแม่นติ
บ่ผมบ่จอง คันผมลงคลิปนี่ไปคันบ่ถึง50,000นะ
เออ
กดสแปมฮอตดี้ได้เลย
ไม่ คือวางได้ล่ะพระเอกฮอดดี้ เจ้าสิว่าจังได
เอาไหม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 ติเขาว่าพี่ติ
ตกลงวะ
แม่ปีแม่ปี
แม่ เอาแห้งมันสิได้ยินคันผมลงไปเนี่ยภายในบริเวณเนี่ยคนเบิงบ่พอ50,000กดสแปมปิยพรได้เลย
คลิปนี้แหละ
คลิปนี้ละคลิปนี้ละกำลังไทยนี่ละ
กำลังไทยนี่ละ เอาพี่น้องครับผม
เพราะว่าเราถ่ายก็หน่อยก็มูเด้8 นาทีลงแล้ว
อีหลีติดแล้วนี่
กันเราว่าซ้ำนี่ละ
เอาคนเบิ่งแล้วตัวนี้
เดี๋ยว
ลงข้าวเดี๋ยวก็บ่ฮอด200แล้ว เออแล้วแถวว่า
โตขึ้นเบิ่งว่าเฮายกโทรศัพท์ขึ้นก่อนเล่าแล้วเรายกโทรศัพท์น้ำก้นเฮา
สวัสดีครับพี่น้องล่ะเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวขอโทษ
สวัสดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวให้
สาวกันนะ
พ่อไปเร็วๆตอนนี้ตนเราให้พ่อไปยกมาเร็ว
เออนั่นล่ะ เห็นบ่ แล่นนี่พอแล่นนี่
ว่ากินอิ่มมาแล้ว
บานนี้แล่นบานนี้ครับ
พระเอกพระเอก พระเอกถามเนี่ย
ก่อนสิกินข้าวแล้วก็นำ
ครับ
คิดฮอดอีหลาบ่
หาเด้อ
กินฮอดแล้วเนาะ
บรรยากาศมื้อเดี๋ยวนี้เนาะ
มีนมองนี่ละอีหลานั่ง
เออมองนี้แล้วมองนี้แล้วเออ
มองนี้อีหลานั่งบ้านนี้มองนี้เอมมี่นั่งได้นี่เอมมี่นี่
เออเอานั่งสันนั่ง
เออให้คอยนั่งถูเอาซะทาง
โอ้ยเอากระขัน
โอ้
เอาถูเอา
ย ไปกับซ้ำ
ไว้น้ำตำบักหุ่งอยู่หั่นลืมข้าวถูถู
โอ้ยน้อง
ถูให้อันแม่หวานเลย
ถูจนเกลี้ยง
เออถูถูถู
เอาเอากะว่าเอา
น้ำตำบักหุ่งเฮียตัว
ห้วย มักลาลูกชายพอ
ครับ
เอาออกเอาออกอันพานี่
เอาออกผ้า
นั่นล่ะอันนี้ปลาอะไรลูก
เอา
เอาบอกปลาอะไรลูก
ปลาหยังน้อ
ปลาทอดครับ
โอ
มันก็
้
นี่
ถือว่ามัน
นี่
นี่ละลามันต้องจังซี
อีพ่ออีพ่อเข็มบ่มีคำเว้าเลยว่าอีพ่อเข็ม
มันต้องจังซี นี่ล่ะ มันเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ครับ
ครับผม
ขอขอบคุณหลายๆลูก
จากอาต้องเกียมดิ
ขอขอบคุณหลายๆลูก
จากที่ว่าเขาบ่ฮู้ได้เนี่ยว่าปลาหยัง ฮู้แจ้งเจ้าตัวข่อยแล้ว ฮู้คนตัวแล้ว
ที่ไหนว่าปลาเก๋ามาเด่นแก้วพ่อแม่น
เจ้าว่าปลาหยัง เจ้าว่าปลาหยัง
ปลาทอดคือบักหลาบ้านแหละ
บ่แม่นที่แรกจะบอกข่อยว่าปลาหยัง
พี่จะท่วงกันพี่ขอได้ว่าปลาขาว
บ่นี่ปลาอีหยังข่อยจับขึ้นปลาอีหยังจะว่าปลาอะไรปลากา
ปากกา
ความจริง
ปลาทอด
ปลาทอด เจ้าก็กล้าตัวข่อยเนาะ
แสดงว่าผมผิดบ่นี่
ไอ้แม่นอยู่มัน
อีหยังอีก เดี๋ยว
อีพ่อเข็มก็จะบักลาบ่รับมุกอีพ่อเลยว่าติ
เจ้าสวัสดีลงไปแล้วแม่ว่าหันนะ
เจ้าลงมังหันนี่แหม
เจ้าลงว่าหันนี่แหม่
เอา
เอาปิดปากพร้อมนะอยากเป็นยูทูบเนี่ยคือพ่ออุ๋งอิงอีกละบาทนี่
ยูทูบเยี่ยมยูทูบเยี่ยม
เออ เอาลองเบิ่งกินไหมปลาอีโปะหาหัวนะเจ้าหาหัวนะ เจ้าอย่าหัวนะ กินปลาอีโปะไหมครับ ปลาอีโปะทอดนะครับ กินไหมครับ ปลาอีโปะ
ไปโปบ้านไหน
ปลาอีโปะ
บ้านพ่อบ่มีไปโป
บ้านข่อยนี่แหละปลาอีโปะ
บ่มีเจ้าง่ายไปยโสโลกับไปโปมีบ่นั่น
ไป เดี๋ยว มึงคิด3 นาทีเลยดิ
ฮะของพี่นะ
เออน้ำกันอ่ะปิ๊ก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 พร้อมกัน
สำหรับคลิปนี้นะครับ
เออว้าวว้าว
ฮัลโหลพี่น้องครับ
ว้าวตัวนั้นว้าว
ว่าผมปิดผมกดว่างอะไรของพี่
โอ้ที่มากดนั่งว่าท่านสวัสดีอยู่
ปิดจะบอกว่าว่างเดี๋ยวมัน
ปิดปิดปิด
ปิด
แต่ยินยืนบ่ครับ
ได้ยิน
ว่าท่านว่าให้กดทิมเอา
นั่นแล้ว
ขอบคุณพี่น้องครับนะครับขอบคุณ
เปิดไม่บ่นี่เปิดไม่กับสวัสดีพี่น้องตัว
บัวเอา มันเกิดที่ได้ตัวใหม่ตัว
เจ้าบอกว่าผมวาง
โอ้ย เมื่อยขอบคุณพี่น้องครับ FC แฟนคลับสาวหน่อยเป็นแฟนครับ
เอา
มื้อนี้ถึงซอกับบอดสีบยูนะครับเฮากลับมา
กับอีหลาอุ๋งอิง
ครับกับอีหลาอุ้งอิงนะครับเพิ่นสีบยูนะครับเฮากลับมาเบิ่งแง่งอยู่ดอก
เออ เฮาก็ม่วนได้คือเก่า
แม่นม่วนไหนคือเก่ามาเบิ่งมาแง่งนี่ล่ะกินปลาทุ่งปลาทอดนี่ล่ะกินตำบักหุ่งบ่ได้มีปลาแดกก็กินปลาทอดนี่ล่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆฮะปลาทอดลูก วันที่11 14 18 23 ตามนั้นครับพี่น้องพี่น้องหลายๆคนอาจจะโง่คันบ่ฮู้ทักเข้ามา 11 14 18 23นะครับถ้าบ่ฮู้คอมเมนต์หลายเท่าใดข่อยแฮงมากพี่น้อง
ครับผม ครับ ครับผม